สวัสดีครับ ผม THANAKAN JAISUAKUL นะครับ วันนี้ก็จะมาเปรียบตัวเองกับสิ่งต่างๆ 5 สิ่งนะครับ สิ่งแรกที่ผมเลือกก็คือแมวนะครับ ถ้าเปรียบตัวเองเหมือนสัตว์นะครับ จะเรียกเหมือนแมวนะครับ เพราะแมวมีความอิสระนะครับ รักความสงบ ไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ ชอบพื้นที่เงียบๆ มีความเป็นส่วนตัวครับ อย่างที่สองนะครับ ผมจะเปรียบตัวเองเหมือนดอกไม้ครับ เป็นดอกลิลลี่ครับ เพราะว่าดอกลิลลี่มีความสุภาพครับ สง่างาม และอบอุ่นครับ เหมาะกับคนที่รักความเรียบง่าย มีความละเอียดอ่อนและจริงใจ อย่างที่สามนะครับ เปรียบตัวเองเหมือนแก้วน้ำครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแก้วน้ำมีความใจกว้าง มีน้ำใจ พร้อมเติมเต็มคนรอบข้างครับ อย่างที่สี่ครับ เปรียบตัวเองเหมือนแว่นตา ผมว่ามองโลกในรอบอย่างรอบคอบครับ ใส่ใจในทุกมุมมองเล็กๆ สิ่งที่คนมองข้าม ผมรู้สึกว่าผมชอบการวิเคราะห์สถานการณ์และช่วยแก้ปัญหาครับ อย่างที่ห้านะครับ เปรียบตัวเองเหมือนสายไฟครับ มีความยืดหยุ่นและสามารถเชื่อมโยงกับทุกสิ่งได้ดีครับ ผมรู้สึกว่าผมมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และผู้คนได้ครับ ขอบคุณครับ